ปั่นเงินน้อยให้เป็นเงินล้าน
เฮียเฉินนี่ไงเฮียเฉินอยากเจอไม่ใช่หรอ
อะไรวะ
เนี่ยเขาอยากเจอเฮียเฉินอ่ะ
ตัวไรนั่นตัวไรนั่นตัวไรนั่น
เขาอยากเจอเฮียเฉินอ่ะ
อ๋อ
ใครอยากใครอยากเจอ
เศรษฐี
ไอ้โฟกสาวๆก็ตามพี่อย่างนี้แหละน้อง โอ้ยเฮียแสบปากว่ะสัส พี่อย่าหยาบอะไร เออขอโทษโทษโทษ สัตว์เอ้ยแม่งไกลจังวะ โหเอ็ก เอ็กเล่นกูซะแล้ว เอ็กแม่งเอากูซะแล้ว ไกลเลยสัตว์ แม่งเอ้ย เฮ้ยขอบคุณ How are you ยันลูกขอบคุณหนังสือเรียกผีหนึ่งเล่มด้วยครับผมรักแบงค์น้อยรักแบงค์นางขอมั่งมา support ขอบคุณครับขอบคุณ How are you ด้วยครับผมครับ ครับผม แม่งเอ็กแม่งเล่นกูซะแล้ว เอากูสกไกลเลยนะเอ็ก จอดเลยสัตว์จอดเลยมึงจอดเลยมึงจอดเดี๋ยวนี้เลย มึงจอดเดี๋ยวนี้เลย
I'm moving to Vice City.
สวยว่ะ
Bullshit. You crackhead.
กระดาษคือไหนวะ กระดาษนี่ดีกว่า เอ็กไม่น่ารักหรือเปล่าวะ ไม่น่ารักแหละไอสัตว์เอากูสักไกลเลย หน้าตบหนังคอที่เป๋ง อย่าให้พี่หนึ่งหนึ่งกับ ซี ที โอ ใจเย็น อย่าเลย ผมไม่อยากแข่งกับใคร ถ้าเดินเฮียอะไรกูเนี่ย
ผมก็พอได้นะ
เรื่องด่วนวะเดี๋ยวมา
นั่นใครอะหน้าตามึนเมา โอ้โห เฮ้ยโอ้โหถ้าตั้งท่าละ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออผมผมถามไปสิคุณผมเออคือผมอยากรู้ว่าตอนเข้าประเทศนี้พวกคุณว่ายน้ำฝ่ากันมาเหมือนผมไหม
โอ้ผมตกเฮลิคอปเตอร์มาเลยฮะ
ของผมตกเครื่องบินฮะ
ว่า สวยจริงๆชีวิต
ไม่พอโดนหมอปล้นอีกสองร้อยห้าสิบ
โอ้โห
จริง ผมนอนผมนอนเตียงเก็บบินย้อนหลังสองร้อยห้าสิบ แล้วผมก็ไม่รู้ไง
มีผมคนเดียวสินะที่ผมว่ายน้ำมาจากไกลๆเนี่ย
โอ้ผมก็ว่ายเหมือนกันฮะ
มีคน
มาถึงเหมือนกันครับเพิ่งมาถึงเหมือนกัน
แม่งโคตรไกลเลย
โอ้โหรออะไรฮะ
แต่ผมก็ไม่รู้นะที่มาที่ไปของผมเนี่ยเป็นมายังไงไม่รู้น่าจะรวยแหละนั่งเครื่องบินมาคนละลำเลยแล้วก็ไปเบียดกันแล้วก็ระเบิดนั่นแหละผมจำได้แค่นั้นอ่ะ
อ้าวภาพที่จำได้มีแค่นี้เหรอ
ใช่ภาพที่ผมจำได้มีแค่นี้ผมฟื้นมาอีกทีก็โรงพยาบาลแล้วครับ
น่าจะหัวกระแทกน้ำเลยมั้งฮะ
อ๋อเพราะของที่ผมจำได้อะคือผมหล่นมาจากฟ้าแล้วผมก็ลงน้ำเลยตุ้ม
แล้วตอนลงมาคว้าบัตรอะไรได้หรือเปล่า
เออมีแต่ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีบัตรอะไรติดตัวมาเลย
มีแบบพวกบัตรประชาชนบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้มีติดตัวมาไหมครับ
ไม่มีเลยครับผมไม่มีไม่มีบัตรประชาชนติดตัวมาเลยฮะ
ตอนผมลงมาผมคว้าบัตรนี้ได้เงินนะ
เออผมได้ผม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 ได้แค่ไอ้ที่ที่ผมจับจับในกระเป๋าเกงผมเจอแค่ ตั๋วสะสมสุ่มเงินนะฮะ
ต้องไปค้าตรงโต๊ะนั้นฮะ
ใช่เหรอ
นี่ตัวนี้
ไหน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 
นี่เลย ใครอยากเป็นเศรษฐีให้มาที่โต๊ะนี้เลย
เรียกสั้นๆว่าเพชรไม่ล็อก
จะได้เป็นกาจะปองนะฮะ
ใช่ครับเราจะรวยเพราะโต๊ะนี้เหรอ
ใช่
ใช่เราจะรวยเพราะโต๊ะนี้แหละ
เอาแล้วโว้ย
แต่ผมได้เจ็ดร้อยนะ
ว่าแต่แล้วนี่ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ผมชื่อตือฮะ
ได้แล้วนี่ให้ลองเปิด
ตือโป๊ยไก่
ตัวไหนชื่อตือนะครับยกมือได้ไหมหรือว่าชี้นิ้วได้ไหม
โอ้ลุงรวยแล้วมั้งลุง
เสื้อดำเนี่ยเสื้อดำ
เสื้อดำอ๋อตือ
ตือโป๊ยไก่ฮะเรียกตือก็ได้ครับ
โอเคครับได้ได้ครับและคนคนนี้ครับ
ผมฮอสครับผมฮอสเลกเก้ฮะ
ฮอสเลกเก้
ฉันได้ร้อยเดียวนะฉันโดนโกงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เวรได้
หมดอะไรเนี่ย
ผม
ฉันซวยนะเซ่ฉันเปิดไข่หมุนได้ร้อยเดียวนะฉันรอมาทั้งวันเลยนะได้ร้อยเดียว
ผมบอกชื่อไม่ตรงสักคนหนึ่งเลยอะจนปัจจุบันผมก็ไม่รู้ว่าผมชื่ออะไรนะตอนนี้ผม
เมื่อกี้บอกชื่อ
ทุกคน
มันมีคนจำชื่อตัวเองไม่ได้ด้วยเหรอคุณ
ผมก็บอกไปเรื่อยครับใครถามชื่อผมบางทีผมก็บอกสอนรามอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เขาบอกผมว่าชื่อเต๋าเต๋าสมชาย
ผมก็พูดไปทั่วฮะ แต่จริงๆผมไอ้บัตรประชาชนผมฮอสเลเก้นะ
ไม่รู้อ่ะผมจะยืมรถพี่มีรถป้าให้ยืมไปทำงานเลยดิ
ใช่
รถเหรอ
แล้วว่าแต่พี่ชายชื่ออะไรฮะ
ทำงานอะไร
อ่ะนิ่งเลย
ทำงานหาตังค์ไปกินข้าวกินปลา
เปิดไข่ชัวร์
ไปกินน้ำพริกกระปงน้ำพริกกะปิชุบชุบกะปิ
ครับผมเฉินครับ
ทอดนะ
อ๋อเฉิน
เอาเหรียญ
อยู่ดีได้
เฉินหลง
เอาไปยัดปาก
ร้อยเดียวชัวร์
เฉินเท่าหนานนะไม่ใช่เฉินหลง
ชื่อชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
จีน
ชื่อเฉินครับ
วิจำโฟกได้ไหมเนี่ย
ใครนะ
โฟกอ่ะโฟกอ่ะ
โฟกไหน
เป็ดโฟกเด็กเป็ด
โอ้แรงโพดเดี๋ยวก็ใส่แม่งเลยหนวด
เอาพันหนึ่งอะเดี๋ยวเผื่อจะนึกออก
โหดซะด้วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะโฟกเฮ้ยโฟก
โฟกน้องเปียกอ่ะโฟกน้องเปียกอ่ะ
ที่ โฟกน้องเปียกเอ้ยจำได้จำได้จำได้
นั่นแหละ
ไหนไหนมีพันหนึ่งไหมเนี่ยขอขอพันหนึ่ง
บ้านเดียวกันเถอะเฮ้ยขอจำด้วยขอจำด้วยได้คนดิพันหนึ่ง
ไม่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 ต้องจำไม่ต้องยุ่ง
เฮ้ย
เข้าใจปะ
จำได้โฟกไง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
น้องไอเป้ไงน้องไอเป้
อ่า
โฟกน้อยเปียกโฟกน้อยเปียก
เออจ
ที่ขายหมาล่าใช่ไหมใช่ปะเนี่ยใช่โฟกที่ขายหมาล่าปะเนี่ย
ไม่ที่ขายแฮมเบอร์เกอร์
ไม่ใช่ไอ้นี่โฟกโฟกที่ขายหมาล่า
เอาเหรอ
ที่บอกว่าอะไรเห็ดเข็มทองมึงเก็บมาจากห้องน้ำแล้วเอามาขายหมาล่าใช่ไหม
อ่า
ใช่ปะ
ได้เล่น
ใช่ไหม
เห็ดเข็มทองสีอะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะไอ้งั้นพันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เละโอเค
สีเอ้ยเอ้ยสี่สองสี่สองด้วยสี่สองด้วย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดมาเอามามา
ไม่มีนะเฮียมีแต่หนึ่งหนึ่งสี่
ไอ้เวนเอ้ยหนึ่งหนึ่งแปดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิบหกสิบหกผู้ผิดสิบหกสิบหก
เฮ้ยคุณเฉินเบอร์คุณสี่สิบสองก็บอกเข้าไป
ไอ้บอกปากดิ
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ
ไอ้ผมไม่เฉินเว้ย
เปล่าหรอกเปล่าหรอกพูดเฉย
อยากเว้นหลุดปะล่ะอะอะไรวะ
ๆอย่างนี้เดี๋ยวเธอ
ทำไมทำไมผมได้หมด
สีเขียวก็ได้นะสีเขียว
ผมมีไม่ถึงเลยดิหมดไปแล้ว
พี่ชายมันคอแม่งร้องเป็นศพเลยว่ะพี่
มานี่มามานี่
ทำงานอะไรเนี่ย
หรือสีแดง
เฮ้ยเขียวอ่ะ ผมไม่มีตังค์อ่ะ ตังค์ไม่พอ
อ่ะสมทบทุนนะลองดู
เฮ้ย
ไม่พอห้าพันนะขั้นต่
เฮ้ยนิดเดียวเอง
นี่เราจะยืนอยู่แบบยืนให้จนอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องหาอะไรทำนะ
ไหนอะถังขยะไม่เห็นมีอะไรเลย
มีถังขยะมันอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น
ไหน
นู่นหน้ากระดาษเลย
เรื่อยๆแล้วอ่ะ
โหแม่งโคตรจนเลย ตื้อ
จ๋า
ตื้อเปิดได้เท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
เปิดได้เจ็ดร้อย
โหผมแม่งได้มาไอ้นี่เองว่ะผมได้อย่างน้อยเลยได้มามาแปดร้อยมั้ง
โอ้ยดิโอ้โหผมได้เจ็ดร้อยโดนหมอปล้นไปอีกสองร้อยห้าสิบผมชอบลุงงี้ลุงงี้ไปหาหมอก่อนดีกว่าค่อยมาเปิด
เออเออเออเฮ้ยนี่ผมมีวิธี ปั่นเงินน้อยให้เป็นเงินล้าน
เฮียเฉินนี่ไงเฮียเฉินอยากเจอไม่ใช่หรอ
อะไรวะ
เนี่ยเขาอยากเจอเฮียเฉินอะ
ตัวอะไร
เขาอยากเจอเฮียเฉินอะ
อ๋อ
ใครอยากใครอยากเจอ
เศรษฐี
ไอ้โฟกสาวๆก็ตามพี่อย่างนี้แหละน้อง
โอ้ยโอ้ย
อืม
ป้าอย่าต่อย
เองเอง
ป้าอย่าต่อย
ไม่ต้องตกใจ
ป้าป้าข้างบ้านอย่าต่อยผมครับป้าข้างบ้านอย่าต่อยผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นยาย
เอาเหรอ
ยายใจเย็นครับยาย
คุณป้าสวัสดีครับ
เออ
เพื่อนแม่ผมนะคนเนี้ย
อ๋อเพื่อนเป็นเพื่อนแม่เหรอครับ
ใช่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 
ปากดีนักลื้อน่ะ
พอดีเคยปะกันในวงไพ่นะ
อ๋อ
จะมาเมียเห่า
พูดอะไรเนี่ยพูดอะไรจำไม่ได้เลยเนี่ย
เหรอจ๊ะ
อะไรคะส้นเท้าติดคอหรือ
เอ้ยแล้วนี่เราไปไหนมาไหนไปไหนมายังไงโผล่โผล่ที่นี่ได้ครับ
ก็มีเด็กเวรคนนี้บอกว่ามีคนอยากเจอ
ผมเหรอ
ไม่ใช่คนนั้นน่ะ
อ๋อคนนั้น
โอ้โห
ใครอะชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อตือฮะ
ตือคาบะ
ไม่ใช่ตือโป๊ยไก่
นี่เรารู้จักเขาจริงไหมเนี่ย
ก็ได้ฮะ
ซีโซเรียกเออ
ตือคาบะไง
ใครตือคาบะอะไรเขาชื่ออะไร
ที่มันเป็นปลาปะ
ตือ
อ้าวเหรอ
ตือแปลว่าหมูไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไปเติมชื่อให้เขาเขาไม่ได้ชื่อ
ตือคาบะ
พอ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 แบบเดี๋ยวเขาชกไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะ
มากับใครมากับคนนี้
มาคนเดียวสิจะบ้าหรือไง
อ๋อแล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย
ก็เปลี่ยนการแต่งตัวใหม่ไม่มีแก๊งแล้ว
แล้วรองเท้าไปเหยียบขี้ที่ไหนมา
ปากปากแฟชั่นรู้จักไหมรู้จักแฟชั่นไหม
ไม่รู้จักหรอกแฟชั่น
แล้วดูแต่งตัวเนี่ยฮะแต่งตัวอะไรของเราเนี่ย
คุณไม่ไม่ชวนเขาไปทำงานด้วยกันหรอ
โอ้ยคนคนนี้เขาคงจะทำให้คงทำงานเก่งแหละ
อะไรเหรอไม่แล้วนี่ไปทำอะไรกันอะ
ไปขุดแร่ครับ
เฮ้ยไปขุดแร่เหรอเฮ้ยงานถนัดผมเลยรู้ปะเนี่ย
ขุดแร่เหรอครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนขุดแร่นี่ไปถนัดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ใช่ขุดหอยเหรอ
อะไรแน่พูดอย่างนี้คิดอะไรเปล่า
ไม่คิด
สงสัยอยากชวนกันไปขุดหอย
พูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรเปล่าไอ้ขุดองขุดหอยนี่คือคิดอะไรเปล่า
ไม่มีคิดอะรุ่นเนี้ยไม่คิดแล้ว
ใช่เปล่าไอ้พูดอย่างนี้คือแบบว่ามันมีแฝงความในอะไรเปล่า
แล้วมันจะไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลก่อน
นี่มันหมายถึงแบบว่าแอบบอกอะไรเปล่า
เจ้าแอบบอกใครคนอยู่กันเยอะแยะ
หมายถึงบอกอะไรอะเปล่าอะหมายถึงบอกอะไรอะเปล่าอะ
แป๊บนึงนะป้าก็บอกไปสิว่าไปขุดหอยด้วยกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนเรียกใครป้าอีหนู
เห็นเขาบอกเป็นเพื่อนแม่
เดี๋ยวเธอนะตือคาบานะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจับลงหม้อซะนี่
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวพาไปขุดหอยเลยเนี่ย
อะไรนี่เรานี่แบบอ๋อนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนแบมเหรอเนี่ยที่มาสองคน
ใช่นี่คุณโชคเป็นน้องของเจ๊บวยส่วนนั้นพาคินไส้กรอก
โอ้โห
ผมโชคกิ้วผมโชคบูรณะตัวเอง
ไม่ พาคินไส้กรอก
สรุปเขาชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
โชคบูรณะตัวเอง
ไม่ต้องแยกกันพูดทีละคนเอา
ผมพาคินสยิวกิ้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวของกู
ไม่ใช่แล้ว
โอ้โอเคปะเนี่ย
ผม
สรุปคนนี้คือ
อันนี้ไงน้องเจ๊บวย
แล้วคนนี้แล้วคนเนี้ย
พาคินสยิวกิ้วครับ
ไม่ใช่เขาเป็นพาคินไส้กรอกอะรู้จักปะ
อ๋อนี่เราเคยแอบดูของเขาเดี๋ยวเรานี่บ้ากามมากเลยนะ
พาคินขนมปังไส้กรอก
เรานี่มันยังตันหากลับเหมือนเดิมเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ก็เขาเป็นพาคินไส้กรอกจริง
ๆไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
โอ้โหเขาขอดูหลายรอบเหรอ ทุเรศจริง
พาคินไข่เต่าพูดไปสิ
อุ้ยไม่เถียงด้วยแสดงว่าใช่
ๆ โอ้โห ชัดเลย
ไม่ให้ดูกันง่ายขนาดนั้นหรอก
อ๋อว่าไป
ของแรของแร
ว่าไปว่าไป
เออว่าแต่ผมมีข้าวผัดสองอันนะมันกินตรงไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ้าวเฮ้ยหลบลุงหน่อยลุงเขาเอารถขยะมา
ลุงขยะนี่นะ
น่ากลัวมากเลยนะอาเฉิน
คืออะไรเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาชอบพูดอะไรก็ไม่รู้
ใครเหรอ คนไหนหมายถึงคนไหน
พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องอะ
อ้าวแดงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อาเฉินอาเฉินต้องกระโดดหนึ่งทีนะครับ
แดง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 
เรียบร้อย
ลุง
ยังยังยัง
ทำไม
อาเฉิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะฟังไม่รู้เรื่องจะฟังไม่รู้เรื่อง
แดง
ตาแดงตาแดง
แม่งเอ้ยเข้ามาแป๊บเดียวเองไอสัตว์ยิงกูซะแล้ว กูยังไม่ทันเล่นเลย
ตาแดง
แม่งยิงกูซะแล้วเหรอนี่
ตาแดงตาแดง
ไอพวกเนี้ยแม่งมือไวโอ้โหไอสัตว์ชัดเลยไอ้เหี้ยมือปืนมีนายไอสัตว์กูดูรู้เลย
ตาม
ยิงไวซะด้วย ไอ้หน้าส้นตีน ไอ้หน้าส้นตีน ไอ้เหี้ยยิงเร็วซะด้วย เรียบร้อย ดันทรง เรียบร้อยเลยอย่างนี้
จะจะ
เฉินผู้เข้าประเทศและประเทศเขาก็โดนยิง เป็นความซวยของประเทศเขาแท้ๆที่กูเข้า ขอโทษนะทุกคน ผมขอโทษนะทุกคน เออเดี๋ยไอชิบหาย เขาเล่นกันไม่โดนยิงลื่นปลื้ดเลย พอผมมาปั๊บเล่นปุ๊บไอสัตว์แม่งยิงเฉย มึงเจ๋งจริง มึงยิงอีกดิ มึงเจ๋งจริง มึงยิงอีกดิ มึงยิงให้เล่นไม่ได้เลย เอาแบบว่ายันสี่ทุ่มก็เล่นไม่ได้อะได้อะอยากโดนแบบว่าชุดใหญ่ไฟปิ๊บปิ๊บอะเมีย ยิงแบบว่ายิงจนแบบว่าไม่ไหวอะมีปะไอ้พูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอกหยอกกูหยอกเล่นให้ขอโทษ โทษเพื่อน โทษ โทษเพื่อน เออขอโทษโทษโทษดีกันดีกันดีกันเมื่อกี้พูดเล่นหรือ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 เออดีกันหยอกหยอกนะหยอกนิดเดียวเองนะนะจ๊ะเรียบร้อยแม่งยิงซะกูไม่ได้เล่นชัวร์